รายงานสถานการณ์ด่วนจากโครงการ The Franchise Builder Mission 1 ตอนนี้เราพบว่ามีบ้าน 34 หลังกำลังถูกไฟวอดวายเลยค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นกังวล เราส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปช่วยคุณแล้ว
Bum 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 digga ding dang dang.
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เข้าคลี่คลายสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาฟังรายงานสถานการณ์กันต่อ เราพบว่าตอนนี้มีกลุ่มคนที่บ้านวอดวายต้องกลายเป็นคนไร้บ้านมากถึง 160 ท่านด้วยกันค่ะ และพบว่ามีบ้านถึง 39 หลังที่ไม่ได้ถูกไฟไหม้ แต่เป็นที่น่าเสียใจที่คนในบ้านมีไม่ถึง 10 ท่าน เราจะเยียวยากลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้ยังไง รอฟังสารลับจากท่าน CEO กันค่ะ